สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ มองขาดพี่น้องเอ้ย มุ่นหมดแล้ว เฮ็ดมองอีกแล้วพี่น้อง 4 เซนครึ่งครับนี่ 4 เซนครึ่ง ตราเรือใบ เอ็นเบอร์ 15 ครับพี่น้อง ลึก 50 ตา ยาว 180 ครับ Made in Thailand เด้ วันนี้ซูมองครับพี่น้อง ซูมอง ช่วงนี้ปลายางกับปลาจ้อนครับ กำลังมา ออกจากสงครามมาบ่ครับนี่ ทางสงครามเพิ่นได้หลายมื้อแล้วครับ ทางนี้เริ่มมีได้แล้วครับ ปลาจ้อนปลาหน้าหนู มื้อละสองสามตัวปนเปมาอยู่ครับ บัดนี้สิซูมองใหม่ครับ เพิ่มจากอันเก่า อันเก่ามีอยู่ตอนหนึ่งครับ เพิ่มอีกไล่สองตอน มองเก่าก็เลยโละไปหมดเลยครับ อันนี้บ่วง 10 เซนพี่น้อง ครับพี่น้อง ตัดแล้วบัดนี้ครับ ดึงตัดส่วนเดียวนะครับเด้อ อีกส่วนหนึ่งเขาก็ไว้ซูข้าวเนาะ อันตัวที่เขาน่ะซูอันนี้ ซูอันบ่วงครับนี่ ลูกบ่วงครับนี่ ลูกกลมๆ นี่นะครับนี่ บ่วง 10 เซนนี่ก็ซื้อมา 100 กว่าบาทเลยครับ 130 130 บาท ต่อ 100 บ่วง แปลว่าตกห่วงละบาท 30 ตังค์พี่น้อง ครับ บัดนี้เราแกะออกก็ได้ เขาจะเอาไว้ใส่ก็ได้นี่ ไนลอนนี่ครับ อย่างดีอยู่เด้อครับ นี่ตราเรือใบอยู่เด้อครับ มองนี่ก็ 270 พุ้นเด้อครับพี่น้อง 50 ตาเนี่ย ลงทุนเกือบ 500 ไปเลยครับนี่ คันไปจ้างคนเฮ็ดก็ 500 ไปเลยครับ รวมกันนะ นี่ครับ นี่ เอาออกแล้วบัดนี้ แล้วจั่งซูข้าวอีก อันนี้ซูบ่วงก่อนครับนี่ พี่น้องเริ่มซูเลยเด้อครับบัดนี้ นี่นะครับ วิธีการเอาใส่บ่วงนี่ครับนี่ วางแบบนี้แหละ เขาเสียกไนลอนครับ นี่ครับ สอด มัดจักสองรอบครับ สองรอบก็ได้ บัดนี้เขาก็ นี่นะครับ เอาใส่นี่แหละครับ ตีนมองนี่แหละ ที่เขาจะใส่บ่วงครับนี่เนาะ เอาตาหนึ่งก็ได้ครับ สองตาก็ได้ครับ ขึ้นมาจากข้างล่างนี่เด้อครับเด้อนี่ หนึ่งหรือสองก็ได้ ตาครึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะใส่ตาครึ่ง นี่พี่น้อง จับใส่มุมนี้เด้อครับเด้อนี่ อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่บางคนมันก็เฮ็ดตึงๆอะไรครับอันนี้แต่ว่า ถ่ายทำก่อน นี่ครับ มัดตรงข้อนี่แหละครับนี่ ใส่นี่แหละ4 เซนครึ่งครับอันนี้ ปกติเขาก็ต้องเยียดเอ็ดให้มันเยียดคักๆไปเลยครับนี่ผมมัดสี่มุมด้วยครับเด้อสี่มุมพอครับพี่น้องไม่ต้องเอาไล่มุมไล่ บ่วง10 เซนครับ สี่มุมก็อยู่แล้วครับแต่ว่าเขาทักให้มันไล่รอบเอามันที่พอดีลงตัวได้ครับสี่มุม ตามองมันพอลงตัวพอดี เอายักไปอีกรอบสามอีกครับนี่ แก่นนะครับนี่ แน่นเลย สี่มุมมันสิพอดีเลยพี่น้องนี่ ก็เม็ดห้ามุมหกมุมบางคนพันเม็ด มันก็นานคาด แต่ว่าทางนี้ <laughs> มัน <laughs> ขาดเร็วอยู่แล้วครับไปไล่มันบ่พอซ่องร่องแล้วครับ ไปโลด มอง ไล่มองยามนี้เนาะ น้ำแล้งครับยามนี้ยังกำลังน้ำแห้งแรงอยู่มุ่น จักมุ่นจัก บูนขึ้นครับ พอดีครับนี่สี่มุมครับนี่ เอาบ่แม่นนั่นมืออาชีพเนาะเอาค่อยเฮ็ดไปแล้วพี่น้อง วันนี้มันทันมื้ออื่นจะมันทันบ่ทันครับนี่ก็10 โมงแล้วมันนี่ ทันรัดเสาครับนี่ มัดสี่มุมพอดีเลยครับกระบวง10 เซนครับ4 เซนครึ่งครับนี่ สามตา พอดีเลย คือมันแน่นเขาก็ แล้วแต่ใจชอบเลยครับนี่ ยักไปหลายๆรอบเอา โอ้ผู้พันเฮ็ดไหวมันก็ นาทีนึงได้สองสามบ่วงเด้ครับพันเฮ็ดอัน รับจ้างเนาะนี่นะ ตัดครับบัดนี้แล้วเลย นี่เด้อ ครับ ประมาณวานึงครับเฮ็ดอันวานึงใส่บ่วงนึงวานึงใส่บ่วงนึงอยู่ที่100บ่วงพอดีพี่น้อง บางเทื่อก็อาจสิ90ปลายหรือว่า100 200 300เนาะมันก็บ่แน่นอนเฮาว่าเฮาเนาะ คันนับตาหั้นแน่นอนครับมันบ่ได้นับเลยครับ มันตาน้อยเนาะนับบ่ไหวครับ อาจะมาเบิ่งตอนสู่ข้าวพุ่นแล้วครับบัดนี้พี่น้องตอนแล้วสู่บ่วนก็สู่ข้าวอีกครับบัดนี้ พี่น้องสู่สำเร็จเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อนี่ สี่แจครับสี่แจ คำภาษาญ้อสี่แจครับ ภาษาลาว สี่มุมสี่มุม
ภาษาลาวห้าแจก็มี
<laughs> บัดนี้ สู่นี้เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เอาอัน เชือกนี่แหละครับนี่เชือกตัวนี้มันเป็นเชือกข้าวครับนี่
ใส่ห่วงใส่อะไร
แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ครับบัดนี้ ใส่อันบนแล้วเนาะ เฮาจั่งมาซูด้วยนี่แหละ จีมเนี่ยครับนี่ จีมนี่ยาว 60 เซนครับนี่พี่น้อง เฮาเอา 30 ตา 25 ตาก็แล้วแต่เฮานะครับ เบิ่งเอาโลด แล้วแต่คนมักพี่น้อง
เปิดเป็น 10 รอบ
นี่ก็ป้อมยางครับนี่ ป้อมยาง ป้อมยางนั้นซูไปประมาณสามข้อ ข้อที่สี่จั่งใส่ป้อมยางครับพี่น้อง มันจั่ง เพื่อมันซูขึ้นจักหน้อยครับ บ่ได้ดอก
สบายสบาย
พี่น้อง บัดนี้เฮาแก้เชือกออกกันข้าวบนนะครับเด้อ นี่เด้อ ระวังแต่มันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ จับเจียเด้อครับ มัดใส่อันเชือกขาวที่เฮาใส่เนื้อมอง อีกเส้นหนึ่งก็อยู่บนเนื้อมองเด้อพี่น้อง ที่ตัวซูเนาะ อยู่นำจีมครับตัวหั้น ครับ นี่เรียบร้อยครับ
เป็นลำวงเขาเหรอ
เอาสอดใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอานี่ละไว้จักคืบนี่ก็ได้แล้วครับ นี่จักคืบจักศอกนี่ครับ ชน แล้วก็อันนี้เชือกตัวนี้อยู่นำจีมนะครับเด้อ นี่เรามามัดใส่กันนะครับพี่น้อง เนี่ยไว้ประมาณศอกนึงครับ ไว้มัดเนาะ มองไล่มันบ่ค่อยได้มัดหลายดอกครับ อันนี้เอาประมาณจักสี่ตาเด้อ สามสี่ข้อเนี่ยครับ กันมันขาดมองกันเริ่มแรกเนาะ แล้วก็มัดเข้าไปพี่น้อง เนี่ยบาดเดียวพอเลยครับ บ่ได้เฮ็ดยากเลยครับนี่ เนี่ย แล้วแต่นี่ อันนี้เราก็ไปเอาตัวนี้ไปก่อใส่อันเสาก็ได้ ใส่แต่ก็ได้ครับ ผมเฮ็ดแบบยืนเนี่ย ยืนยาวเลยครับ เน่งเชือกอันนี้ยาวๆ ไปเลยครับพี่น้อง มันจะง่าย บางคนเพิ่นก็นั่งเฮ็ดเนาะ โอ้ย บ่ไหวละ ปวดแข้งปวดขาพี่น้องเอ้ย เอา บัดนี้เฮาลูดเนื้อมองมาพี้เด้อพี่น้อง พุ้น พุ้น เน่งไปพุ้นนะครับ พุ้น แล้วเราก็ค่อยซูไปเรื่อยๆ ครับ นี่ มากองไว้ข้างเดียว อันนี้แบบยืนครับ บ่ได้นั่งคือพัน นั่งบ่ไหวแล้วครับ เฮ็ดบ่เป็น แล้วก็เริ่มซูมาแต่พุ้นแล้วครับนี่ เอาสูเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำขั้นตอนครับมันบ่เห็นครับมันข้างฝาเนาะ ครับนับไป29ตาครับวางนึง60เซนนะครับเด้อนี่ จากวางคอ ตัวนี้ครับนี่มาฮอด คอตัวนี้29ตาครับ60เซน พอดีงามเลยครับปลาที่ แล้วก็4ข้อแล้วก็อัน3ข้อข้อที่4ก็ใส่ป้อมเลยครับนี่ ป้อมบนเนาะเพิ่นเอิ้นป้อมน้อยครับนี่ อยู่ในป้อมนี่2ตาครับอยู่ล่างป้อมนี่กองป้อมนี่ อันนี้4เซนครึ่งครับนี่กองป้อม2ตานี่สำหรับไล่น้ำ โค้งครับ ไว้ย่างก็ได้เลยครับนี่ บ่ได้ซื้อลูกนักไปเลยครับนี่100เดียวครับนี่100เดียวก็ตกอยู่ประมาณโล 2-3 ขีดนะครับ พอดีครับน้ำโค้งก็ได้น้ำห้วยไปย่างก็ได้ครับนี่ ในการครับครับไปย่างเขาใส่ป้อมที่ก็ได้เลยครับนี่ใส่ป้อมอีกนี่ บาตัวเดียวครับตัวคุณเด้อครับเด้อ แล้วก็มาตัวนี้ เสื้อคอแล้วบานี้มา เสื้อคอตัวนี้ครับเม็ด20ใส่อีกอันนึงใส่นึงก็ได้การเลยครับนี่อันนี้ผมบ่ใส่มันหลายโพดครับ มันตกยากครับมองย่างกันมองไหลไหม เขาย่างไปน้ำบ่ไหลมันง่ายเลยครับ อันนี้มอง เขาไล่ไปพายเฮียครับเข้าไปข้างๆแล้วพันโอ้ยได้หยุดอยู่เนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นครับ รวมราคา บ่ได้คิดค่าสั่งครับนี่ เกือบ500ครับนี่ตอนเดียวนี่ ทำเองนะครับนี่ มองก็270บ่วง130เป็น400แล้วเนาะ400ข้าวซอง30บาทป้อมอีก10บาทเป็น40ไนลอนอีกหมดไปอีกประมาณ10บาทครับไนลอนทักอัน บ่วงนี่ มองน้อยนี่ครับ รวมแล้ว450ถ้าจ้างคนพันก็รวมค่าจ้างค่าเด็กก็600ไปเลยครับนี่600มันขายกันอยู่แต่ละอัน ร้านเท่าเทียมมันขายก็600ครับพี่น้อง600 650ว่าไปตามแต่ว่าเพิ่นบ่ได้คักปานนี้เด้มัน บ่ได้ซื้อฮอด100บ่วงนี่ครับ6 75บ่วงครับเพิ่นใส่ว่าไปครับ มองกันได้สั้นกว่านี้ครับได้บ่ได้ยาวปานนี้อันนี้ได้อยู่ประมาณ70เมตรครับนี่ สูเรียบร้อยแล้วได้70เมตรพี่น้อง อ้าวได้การเฮ็ดไว้ไสครับบ่ได้เฮ็ดขายเด้ครับเด้อบ่ค่อยมีเวลาครับ จักขายของจักเด้อเนาะ เฮ็ดไว้ไสผู้เจ้าเลยครับนี่เราลงมื้อแลงนี่นะนี่มื้ออื่นตี4ตี3ตี4ก็ลงไปแล้วครับนี่ ไล่เอาปลาจ้อนเลยครับยามนี้ปลาจ้อนปลายางครับกำลังมา4เซนครึ่งพอดีเลยครับ มันตัวบ่ใหญ่ครับปลายามนี้ ปลาจ้อนพอดีเลยครับนี่4เซนครึ่ง นะ เข้ามองแล้วครับ บัดนี้ไปเลยแล้ว บัดนี้เข้าป้อมอีกเด้อครับ บัดนี้ป้อมใหญ่เนาะ หย่อนลึกเท่าเหลือเท่าเหลือก็ว่าไปตามน้ำนะครับนี่ สมมุติน้ำ 4 วา เฮาก็หย่อน 3 วานะครับ คำไหลน้ำโขงเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับผม